คลิปวิดีโอนี้จะทำการเปรียบเทียบตัวอย่างของ สองเปอร์เซ็นต์ โซเดียมคลอไรด์และ Sodium acetate เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ การเปรียบเทียบสารละลาย สองเปอร์เซ็นต์ โซเดียมคลอไรด์ระหว่าง flask ที่หนึ่งและ flask ที่สอง flask ที่หนึ่งเป็น flask ที่เติมโพแทสเซียมไดโครเมตที่ไม่มีเมอร์คิวรีซัลเฟต และ flask ที่สองเป็น flask ที่เติมโพแทสเซียมไดโครเมตที่มีเมอร์คิวรีซัลเฟตค่ะ จากการสังเกตความแตกต่างทางกายภาพของทั้งสอง flask พบว่า flask ที่หนึ่งหรือ flask ที่เติมโพแทสเซียมไดโครเมตที่ไม่มีเมอร์คิวรีซัลเฟตมีสีฟ้า และเมื่อทำการเติม ferroin indicator ทำให้สีที่ได้เป็นสีน้ำตาลแดง และไม่สามารถไตเตรตได้ค่ะ ที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากใน flask ที่หนึ่งไม่มีเมอร์คิวรีซัลเฟตซึ่งเป็นตัวช่วยในกรณีที่ตัวอย่างมีคลอไรด์ ในกรณีที่น้ำตัวอย่างมีคลอไรด์อยู่ด้วย คลอไรด์จะทำปฏิกิริยา precipitation กับซิลเวอร์ซัลเฟตได้ซิลเวอร์คลอไรด์ทำให้ปริมาณตัวเร่งปฏิกิริยาลดลง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการวิเคราะห์หาค่า ซี โอ ดี และถ้าไม่มีซิลเวอร์ซัลเฟตอยู่เลย คลอไรด์จะถูกออกซิไดซ์ไปเป็นคลอรีน ดังสมการค่ะ ซึ่งเป็นผลทำให้เกิดค่า ซี โอ ดี สูงเกินไป ซึ่งไม่ใช่จากสารอินทรีย์นะคะ แต่เราป้องกันปัญหานี้โดยการใช้เมอร์คิวรีซัลเฟตทำปฏิกิริยาเชิงซ้อนกับคลอไรด์ได้เมอร์คิวรีคลอไรด์อย่างไรก็ตามปฏิกิริยาออโตออกซิเดชันของไดโครเมตและมลสารอื่นๆอาจเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นจึงต้องทำ blank ด้วยน้ำกลั่นค่ะ การเปรียบเทียบ Sodium acetate เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตร ระหว่าง flask ที่สามและ flask ที่สี่ flask ที่สามเป็น flask ที่เติมกรดซัลฟิวริกที่มีซิลเวอร์ซัลเฟต และ flask ที่สี่เป็น flask ที่เติมกรดซัลฟิวริกที่ไม่มีซิลเวอร์ซัลเฟต ถ้าสังเกตทางกายภาพนะคะ สิ่งที่ได้จะมีความแตกต่างกันไม่มาก แต่เมื่อไตเตรตแล้วผลจากการไตเตรตพบว่า flask ที่สามหรือ flask ที่เติมกรดซัลฟิวริกที่มีซิลเวอร์ซัลเฟตได้ปริมาณของ เอฟ เอ เอส มากกว่า flask ที่สี่หรือ flask ที่เติมกรดซัลฟิวริกที่ไม่มีซิลเวอร์ซัลเฟต เนื่องจากใน flask ที่ สี่ เป็น flask ที่ไม่มีซิลเวอร์ซัลเฟตซึ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้กรดอินทรีย์บางชนิดนะคะ เช่นกรดอะซิติก จะถูกออกซิไดซ์ได้ไม่ดี ทำให้ปฏิกิริยาออกซิเดชันนั้นเกิดขึ้นไม่สมบูรณ์ค่ะ